late notice onto the blue wall compound of Cyrus as dolphin shows up timing a bit off. Oh, Ô, hồ, okay, này, <laughs> như là mình thắng Bruy phải. À, không. Giờ mình quên chứ. WAG. <laughs> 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 4 điểm thôi, tại vì Bru giết mình và team mình nên mình trừ một điểm. 3 porque karena ya

มันรู้ว่าเกม play นี้เบี้ยสร้างใจซีคลาสฟิกจะจักรการ์ดของมีนิว4เพราะคือก็งั้น2ชิ้น 1. เอ็มมั่งมุสุญญากว้างกันจ้าแค่กี่ 3. 3ซิ่งนอร์มัลแฟนนี่ไอ้ตัวผมเลยครับไม่ไม่ไม่ผิดที่ผมจะไม่ให้หัวใจเขาเกม play เกม play เบี้ยสร้างเมคคาลิเมคคาลิเบี้ยสร้างลีกอือเวียดนามมันจะจั่งบาดิมไฮเพราะว่าก็เป็นไฟอีกหนึ่งครับแต่ว่าผมก็ทำได้อ่ะไม่ใช่ สากนี้ผมว่าไม่ควรนะครับไม่ควรไปลุมเขาเรามีสี่คนนะครับแล้วก็มีจิก๊กอตมีคนเดียวควรที่จะให้หนึ่งๆกันให้เกียรกันนะครับไม่ควรลุมรักเลยคือเตยมือแหวะวรรันตลุ๊บร,บรบญญญญลเบาด้าเรเบียนยังโซล a าพอยน์งก็มาสยที่เตาอย่างท่าเนี้ยต้องให้แบบนี่นะครับโบยาโฮกิดองตอนที่เนี้ยคยกิกุดให้ศูนย์ครับผมเจอเลครับอันเดยวกันเลยครับให้อะถือเลยกันยาง้เปรมเนียิบัติมยาราี